หรือว่าเกี่ยวกับอัน Canada Day นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมปิงสิพาไปเที่ยวคิวเบกนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> มุม9ดอลลาร์ Canada มุม10กว่าดอลลาร์ Canada ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอ <laughs> คือแบรนด์ของ Lululemon ค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะย้ำซีซัน summer sale มาแล้วจ้า ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้าน Canada มาแล้วค่ะ คำว่า ลดกระหน่ำ summer sale นี่เป็นจังไดคะท่านผู้ชมจ๋าเมื่อได้ยินแล้วจะต้องเดินตรงปรีหรือว่าตรงดิ่งเข้าไปในห้างสรรพสินค้ากันเลยทีเดียวจ้าท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็มองนี่จ้าที่เก่าที่เดิมของแม่พิงนั่นก็คือ Upper Mall จ้า Upper Canadian Mall นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า Upper Canada Mall จ้า <laughs> บ่รู้ว่าเอิ้นจังใดละล่ะปัดที่นี่นะคะ เมื่อได้ยินคำว่าซีซั่นของการลดราคาแบรนด์สินค้าต่างๆนะคะแม่พิงกับบ่พลาดกันเลยทีเดียวจ้า
แต่ว่าก่อนอื่น
ก่อนแม่พิงสิได้ช้อปปิ้งนะคะ มนุษย์แม่ค่ะนี่แหละค่ะ ก็ต้องตามใจลูกๆก่อนจ้า นะคะ หลังเลิกเรียนมาพอดีบัตรที่นี่นะคะ <laughs> สิว่าจังใดล่ะคะอ้าวนะคะ ก็ต้องมาซื้อของให้ลูกๆก่อนที่คุณแม่จะได้พาไปช้อปปิ้งกันท่านผู้ชมจ้านี่เห็นบอนี่ผู้ใดเป็นคือกันบอจ้ามนุษย์แม่เห็นบอจ้าลูกนี่ติดคักนะคะ Roblox หรือว่า Robot อะไรอย่างนี่แหละประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมจ้าได้ยินแต่ลูกเล่นเกมนะคะ เกม Roblox หรือ Robot นี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ้าอันนี้จะต้องซื้อการ์ดเข้าไปเติมนะคะ ซื้อเป็นเงินไปเติมในเกมจ้าท่านผู้ชมจ้าเอาก็เลยตามใจนะคะก็บ่ได้ตามใจลูกหลายนะคะท่านผู้ชมจ้านานๆที่นะคะสิซื้อให้ค่ะท่านผู้ชมจ้านะคะ เพราะว่าอย่างนางเป็นเด็กดีก็เลยต้องให้รางวัลนางแหน่จักหน่อยนะคะท่านผู้ชมจ้า <laughs> นะคะก็ให้รางวัลเงินนางนั่นแหละจ้าแต่ว่านางกะนะคะ ซื้อเองจ้านะคะ ลูกก็ได้ซื้อเองค่ะ เพราะว่าคุณแม่ให้เงินไปแล้วในการทำดีแต่ละครั้งนะคะนางก็เก็บเงินเอาไว้ซื้อละค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะ เอาไว้ซื้อของที่นางอยากได้นะคะ ในส่วนของลูกค่ะนะคะให้ลูกจับแล้วก็ไปจ่ายเงินเองจ้ะนี่ละจ้านี่แม่พิงก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากก่อนนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เป็นจังใดล่ะคะ ร้านเกมค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะร้านเกมในช็อปเกมเขาเจ้าเป็นจังใดกับเบิ่งกันนะคะ มีทั้งมาริโอเกมต่างๆมีเบิดจ้ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบ่ <laughs> นะคะ โอ้ยนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำจุดประจำเคาน์เตอร์กันน่ารักน่ารักนะคะ หล่อด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าใจดีนำจ้า ผู้น่ะโอ้ยทรงหยิบไม่เฮาผู้ได้บายบายเฮาผู้น่ะ เนาะเอานะคะ หลังจากภารกิจ ที่ต้องพาพี่เปปุซื้อของเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าบัดที่นี่ เป็นจังไดล่ะบัดที่นี่คนหน่อยนะคะ คนเล็กนะคะ คนโตได้คนเล็กก็ต้องได้เหมือนกันว่าสั้นท่านผู้ชมเป็นจังไดเห็นบ่ลูกสาวข่อย <laughs> ฤทธิ์ของนางนะนางบอกว่ามื้อนี้นางจะต้องซื้อของนะคะติดไม้ติดมือนำเพราะว่าพี่ได้ซื้อของไปแล้วว่าซั่นท่านผู้ชมเบิ่งเอาโลดลูกแม่พิงนะคะท่านผู้ชมจ๋าเป็นจังไดนะคะ <laughs> เอาละค่ะก็เลยต้องได้ตามใจนางนะคะบ่ซื้ออันของราคาแพงดอกจ้ากะสิพาไปซื้อของในดอลลาร์ลามากับพ่อจ้าให้นางได้ประดิษฐ์ประดอยนะคะให้มีความคิดสร้างสรรค์จ้าท่านผู้ชมจ้าเอาบัตรที่นี่สิพาเข้าไปในร้านดอลลาร์ลามากันเลยเด้อบัตรที่นี่จ้า
แม่พิงขอบอกกันเลย
นะคะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของวันชาติวันอันเอิ่นว่าจังไดคะท่านผู้ชมจ๋าเขาเจ้าเอิ่นว่าอัน Canada Day ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นวันชาติเป็นวันแห่งชาติของเขาเจ้านะคะเป็นวันแห่งชาติของคน Canada คนแคนาเดียนนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะกะตรงกับวันที่1กรกฎาคมนะคะ2566นะคะจริงๆแล้วก็คือตรงกับวันที่1ของอันเดือนกรกฎาคมของทุกปีค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นวันชาติของข้าเจ้านะคะเป็นวันชาติของคนแคนาเดียนของประเทศ Canada จ้านะคะเอาละค่ะบัดที่นี้นะคะเมื่อเข้ามาในร้านดอลลาร์ลามาแล้วเฮาก็ได้ของแล้วนะคะได้สินค้าที่เราต้องการที่จะซื้อแล้วค่ะท่านผู้ชมจ้าเอาบัดที่นี้นะคะก็มาต่อแถวนะคะมาต่อแถวเพื่อจะไปจ่ายเงินค่ะท่านผู้ชมจ้ามนุษย์แม่ค่ะท่านผู้ชมจ้าเป็นคือกันบ่จ้า <laughs> ก่อนสิซื้อของให้เจ้าของก็ต้องซื้อของให้ลูกๆก่อนนะคะต้องให้ลูกๆนะคะได้ของได้สินค้าก่อนนะคะท่านผู้ชมจ้าได้ของที่ตัวเองมักตัวเองชอบก่อนนะคะถึงจะมาหอดมนุษย์แม่ค่ะท่านผู้ชมจ้า <laughs> นะคะโอเคจ้านะคะหลังจากนั้นนะคะมนุษย์แม่ก็ได้จ่ายเงินไปแล้วบัดที่นี้นะคะท่านผู้ชมจ้าน้องอันเส้นก็ไม่ได้ซื้ออย่างไรดอกค่ะเป็นพวกประดิษฐ์ประดอยนะคะกำลงกำไลวะสั้นนะคะท่านผู้ชมจ้าสร้อยข้อนะคะเอาไว้ให้นางอันได้ประดิษฐ์ประดอยจ้าหลังจากนั้นเราก็มานั่งพักกันสักครู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมจ้านี่แหละค่ะก่อนเฮาสิไปต่อนะคะเพราะว่าก็เหนื่อยแล้วนะคะทั้งเดินนะคะ <laughs> ทั้งใส่ความคิดกับลูกนะคะทั้งเว้าหลายกับลูกค่ะท่านผู้ชมจ้าลูกกับผ้ากันเลนดื้อหลายนะคะท่านผู้ชมนะคะเห็นบอจ้าอันนี้นะคะก็เป็นภาพที่เฮาจะต้องมาถ่ายเป็นที่ระทึกค่ะเป็นมุมนะคะเป็นมุมหนึ่งของอันในห้างแห่งนี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเพราะว่าเขาเจ้าจัดเป็นอันช่วงซีซั่นของ Canada Day ค่ะท่านผู้ชมได้เวลาของแม่พิงได้ช้อปปิ้งแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋ามนุษย์แม่นะคะเอาละค่ะแม่พิงก็ได้เข้ามาในร้าน Sport Chek นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ละค่ะแม่พิงก็นี่ละค่ะว่าสิซื้อรองเท้าค่ะเพราะว่าอย่างตีช่วงนี้เป็นช่วงอัน summer ค่ะฤดูร้อนของอัน Canada แล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ละค่ะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะแม่พิงก็เลยมาซื้อรองเท้านะคะซึ่งราคาไม่แพงค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ละค่ะเป็นรองเท้ายี่ห้ออัน Converse ค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ละค่ะเนาะมันสิได้ใส่ง่ายๆนะคะนี่เป็นรองเท้าผ้าใบค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นลักษณะนี้ค่ะนะคะนี่เห็นบอนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็น slip-on นำวสันแม่พิงก็เลยยางเขามาเบิงนะคะ แต่ก็ดูในอันเช็คแล้วค่ะ เช็คราคาแล้วก็เช็คว่าเฮาสิซื้อหยังก่อนที่สิเข้ามาซื้อใน Sport Chek ค่ะท่านผู้ชมจ้าแม่พิงก็เลยเช็คราคาแล้วนะคะก็โอเคนะคะ ราคาไม่เกิน 100 ดอลลาร์ Canada จ้าแต่ว่าคู่นี้ประมาณอันรวมๆแล้วนะคะ ประมาณ 70 กว่าดอลลาร์ Canada ค่ะ เพราะว่า 65 ดอลลาร์ Canada บวก VAT อีก 13%จ้านะคะอ้าวหลังจากนั้นนะคะแม่พิงกสิไปต่อค่ะนะคะ มาต่อกันที่ Old Navy นะคะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอร้านนะคะ เป็นร้านแบรนด์ร้านหนึ่งในอันเจอมาจังไดนะคะ ใน Upper Canada Mall แห่งนี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเฮาสิมาซื้ออีหยังตี เราจะมาตามหาเสื้อเป็นแบบ Family นะคะ เสื้อค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตค่ะ ที่ใส่เป็นแบบครอบครัวนะคะ ในวันอันเจอมาจากไหนคะช่วงอันที่เป็นอันวัน Canada Day นะคะท่านผู้ชมจ๋านะคะเขาเจ้าก็จะสิมีคอลเลกชันนะคะ เป็นเสื้อให้ครอบครัวนะคะ ไว้ซื้อค่ะ ไว้ซื้อไว้ช้อปปิ้งค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เราก็เดินเข้ามาตรงดิ่งเข้ามาตรงโซนนี้จ้าท่านผู้ชมจ๋านี่ เห็นบอเราเจอแล้วนี่เห็นบอค่ะ เห็นบอนี่ค่ะ เป็นคอลเลกชันนะคะ เป็นคอลเลกชันของอัน Canada Day ค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะเขาเจ้ากะซิมีใส่ต่างๆนะคะ เสื้อนะคะ เป็นแบบลวดลายต่างๆนะคะ เกี่ยวกับอันชาติ Canada นะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ชาติเนาะชาติหรือว่าเกี่ยวกับอัน Canada Day นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เห็นบอนะคะลูกชายก็ได้เลือกเสื้อแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าจริงๆแม่พิงเบิ้งเอาไว้นะคะ เป็นเสื้อสีขาวค่ะอยากจะใส่เสื้อสีขาวนะคะ ให้ทุกคนได้ใส่ในครอบครัวค่ะท่านผู้ชมจ๋าเฮาสิได้ถ่ายรูปกันนะคะ นี่แหละค่ะก็มาเลือกซื้อตรงนี้จ้านี่เป็น shelf นะคะแม่พิงก็เลือกเบิ้งค่ะว่านี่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 สีนี้แม่พิงอยากได้สีขาวค่ะท่านผู้ชมจ๋า ก็จะซื้อให้อันท่านประธานหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็แม่พิงหนึ่งตัวพี่เบปุหนึ่งตัว แล้วก็น้องออนเส้นหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะคนละตัวไปเลยนะคะ จะได้ใส่ไปเที่ยวกันค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงสิพาไปเที่ยวคิวเบกนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> เจอว่าจังใดนะคะในรัฐคิวเบกบนในเมืองคิวเบกค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะเราก็เลยมาซื้อเสื้อค่ะ มาซื้อเสื้อตรงนี้ไว้ใส่กันเป็นอันถ่ายรูปครอบครัวนะคะท่านผู้ชมนี่เห็นบอโอ้ยสวยป่ะจ้านะคะ แต่ว่าไซส์นะคะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงเลือกไปเลือกมาแล้วสีขาวนะคะสีขาวมันมีแต่ไซส์ใหญ่นะคะ ไม่มีไซส์เล็กเลยว่าสั่นนะคะแม่พิงก็เลยงงๆอยู่นะคะ สรุปแล้วสีขาวนี่แม่พิงสีได้บอนะคะ เดี๋ยวขอเลือกเบิงก่อนนะคะท่านผู้ชมจ๋านะคะ โอ้ยแม่พิงอยากจะบอกว่าช่วงนี้ก็ลดราคานะคะ ลดราคาราคาถึงอีดีค่ะท่านผู้ชมจ๋าตัวหนึ่งประมาณ 8 ดอลลาร์ Canada ค่ะท่านผู้ชมไม่แพงเลยค่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นคอลเลกชันของพวกอันดิสนีย์นะคะ ราคาก็สิสูงขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ประมาณ 12 ดอลลาร์ Canada จ้าท่านผู้ชมจ๋าแต่ว่าก็ไล่น่ารักน่ารักนะคะ แต่นี่เห็นบอเห็นบอนี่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 โอ้ยลายคอลเลกชันของดิสนีย์นะคะมินนี่ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบออุ้ยนะคะ เอาละค่ะนะคะ แต่งบของเรานี่ไม่เกิน 10 ดอลลาร์ Canada จ้าตัวละนะคะ <laughs> แม่พิงก็เลยเดินมาดูสีขาวฝั่งนี้ค่ะ แต่มันเป็นเสื้อกล้ามค่ะท่านผู้ชมจ๋ามันเป็นเสื้อกล้ามนะคะแม่พิงก็เลยคิดว่าน่าจะไม่เอาเสื้อกล้ามค่ะท่านผู้ชมจ๋า นะคะแม่พิงก็เลือกเบิ่งนะคะของน้องออนเส้นกันยังบ่ทันได้จ้าท่านผู้ชมนะคะจังใดนะ <laughs> ได้แต่ของท่านประธานคนเดียวแล้วบัดที่นี้นะคะก็เลยต้องกลับมาซื้อเป็นเสื้อสีเทาเอานะเสื้อสีนี้แหละจ้าท่านผู้ชมจ้านะสีขาวน่าจะไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมนี่น่าจะได้เป็นเสื้อสีนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะเดี๋ยวขอแม่พิงอันเลือกเสื้อก่อนเด้อบัดที่นี้นะจ้าเบิ่งรูปเบิ่งภาพไปตามแม่พิงนี่แหละจ้า สรุปแล้วนะคะก็ได้เสื้อนะคะที่ตรงตามขนาดของทุกคนนั้นก็คือเสื้อสีเทาตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะโอ้ยเนาะอยากได้สีขาวก็ได้สีเทาวะสันท่านผู้ชมจ๋าเฮ็ดจังใดล่ะบัดที่นี้นะคะเนาะอ่ะนะคะได้สีนี้ก็ได้สีนี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าอ่ะบัดที่นี้นะคะเดี๋ยวแม่พิงสิขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะช่วงอัน summer sale นะคะในร้านของ Old Navy นะคะท่านผู้ชมจ้านี่แหละค่ะเห็นบอราคาถูกนะคะลูกสาวนะคะก็อยากได้กระเป๋าละบัดที่นี้นะคะก็เลยต้องซื้อให้ค่ะท่านผู้ชมจ้าเห็นบอถ้าเป็นช่วงนี่แหละค่ะมันลดราคามันก็สิลดราคาของเขาเจ้าอีหลีค่ะท่านผู้ชมจ้าราคาถืออีหลีเนาะนะคะเอานะผู้ใดรู้แล้วนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงลดราคาก็อย่าลืมเข้ามาช้อปปิ้งกันเด้อบัดที่นี้เด้อท่านผู้ชมจ้านี่เห็นบอราคาถูกมากค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็สินค้าของเขาเจ้าก็น่าซื้อมากนะคะยั่วน้ำลายแม่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าบ่รู้สิว่าจังใดนะคะ <laughs> ถ้ามีเงินหลายก็สิเมาเบิดล้านก็เจ้านั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าเอาละบัดที่นี้นะคะได้เวลาจ่ายเงินแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าถ้าใจได้จ่ายเงินก็สบายใจแล้วล่ะค่ะแม่พิงนะคะท่านผู้ชม <laughs> ลดความเครียดลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเวลาช้อปปิ้งนะคะก็สีหน้าตาบานเนี่ยจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมจ๋าเนาะอารมณ์สิดีขึ้นนะคะเอานะคะหลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงกสิพามาเบิงนี่แหละค่ะ Zara ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเสื้อผ้าแบรนด์ Zara นะคะเขาเจ้าก็ลดราคาคือกันนะคะแม่พิงก็เคยบอกแล้วว่าสิพามาเบิงนะคะอยากจะพามาเบิงมาเก็บภาพบรรยากาศช่วงที่แบรนด์ Zara นะคะ Zara เขาเจ้าลดราคาค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะอ้าวแม่พิงก็นะคะทำตามสัญญาแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชมจ๋าเอานะคะเมื่อแม่พิงย่างเข้ามาในร้าน Zara แล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าอยากจะบอกว่า ก็ตะลึงกับราคานะคะราคามันก็ถูกลงอีหลีจ้าท่านผู้ชมจ๋าแต่ว่าอีหยังตี <laughs> แม่พิงนะคะแม่พิงอยากจะบอกว่าต้องเลือกดีๆค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนาะถ้าอยู่บ้านเฮานะคะเขาเจ้าก็สิติดเป็นโซนนะเป็นโซนเป็นไซส์ต่างๆไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมจ๋าคือจังมันมุนอุ่ยปุ่ยปุ่ยนี่ท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะแม่พิงเขามาแม่พิงก็เลือกโซนมาถือเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็เขาเจ้าก็ นะคะช่วงลดราคานะคะมันก็สิเละในจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมจ๋าเพราะว่าเขาเจ้าก็เลือกนะคะเลือกแล้วมันก็ร่วงแล้วก็มันก็หล่นแล้วก็นะคะท่านผู้ชมจ๋าไม่รู้ว่าสิตามหาเสื้อผ้าที่แม่พิงได้เบิ่งไว้ว่าหมองใดอะท่านผู้ชมจ๋า เพราะว่ามันละลานตาไปเบิดว่าซ่านท่านผู้ชมเบิ่งเอานะคะเบิ่งเอาโลดจ้ามันกะสีมุนอีปุยเละเทะแน่จักหน่อยค่ะท่านผู้ชมจ้าเลือกบ่ถูกบ่รู้สิว่าจังไดค่ะท่านผู้ชมนะคะแม่พิงก็เลยได้แต่ย่างเก็บภาพให้เบิ่งก่อนนะคะ เอาละเนาะบัดที่นี้นะคะแม่พิงก็ยืนงงอยู่ในดงแบรนด์เสื้อผ้า Zara อยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ้าจังใดล่ะบัดที่นี้บ่คือไทยเฮาเนาะแม่พิงก็งงงงงงงวยจ้าท่านผู้ชมจ้าบ่รู้ว่าสิไปเลือกอยู่ตรงโซนใดนะ <laughs> เลือกเสื้อผ้าที่เฮาอยากซื้อนะคะท่านผู้ชมจ้าเอานะคะแม่พิงก็เดินไปเดินมาค่ะท่านผู้ชมจ้าสิซื้ออันนี้มันกะจังใดล่ะคะมันช่วงอัน summer อยู่ค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะช่วงอันเจนมาจังไดคะฤดูหนาวเนาะฤดูหนาวของ Canada ค่ะท่านผู้ชมจ๋ามันกะ จังไดนะท่านผู้ชมแม่พิงก็เดินไปเดินมาเลือกซื้อเลือกหาอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ยืนงงอยู่ในดง Zara อยู่นี่แหละจ้าท่านผู้ชมจ๋าเป็นจังไดล่ะบัดที่นี่นะคะเลือกบ่ถือกันเลยทีเดียวนะคะตามหาเสื้อผ้านะคะท่านผู้ชมจ๋าหาใส่เจ้าของมันกับบ่เจอค่ะท่านผู้ชมจังใดล่ะบัดที่นี่นะคะมีแต่ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ไซส์ S อยู่ไหนนะคะ XS อยู่ไหนค่ะท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยนะคะนี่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 อุ้ยแล้วก็เห็นนะคะนี่เนี่ยนี่แหละค่ะเล่งไปเล่งมานะคะมุม9ดอลลาร์ Canada ค่ะท่านผู้ชมจ๋ามุมนี้นะคะมุม9ดอลลาร์ Canada มุม10กว่าดอลลาร์ Canada ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอ <laughs> จังใดล่ะบัดที่นี่โอ้ยนะคะอยากจะซื้อแต่ก็ไม่มีไซส์ค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงกะเลือกไปเลือกมาค่ะท่านผู้ชมจ๋าอยากจะซื้อแต่ไม่มีไซส์นะคะ พอเฮาเห็นไซส์ที่จะซื้อแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋ามันก็ชำรุดค่ะท่านผู้ชมจังใดล่ะบัดที่นี่9ดอลลาร์ Canada ตายแล้วตายแล้วอยากตายอยู่ตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> อยู่หน้าตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชมจังใดล่ะบัดที่นี่นะว่าจะซื้อเสื้อจังใด จังใดนะคะไม่มีอะไรได้ติดไม้ติดมือเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> แม่พิงเลือกบ่ถือค่ะ เบิ่งไปเบิ่งมามันก็บ่มีใส่เจ้าของค่ะท่านผู้ชมจ๋าอยากจะซื้ออยากจะช้อปปิ้งนะคะแต่จังใดค่ะท่านผู้ชมจ๋า นะคะ เบิ่งไปเบิ่งมานะคะ เอานะคะพอมาเบิ่งอันเสือนะ มาดูเสื้ออันเสือไว้ใส่ทำใส่ไว้ใส่โอ้ยแม่พิงนะ เอาเสื้ออันยืดไว้ใส่ธรรมดานี่ก็ จังใดนะคะ โอ้ยราคากันนาซื้ออยู่จ้า10กว่าดอลลาร์ Canada นะจ๊ะแต่ว่าจังใดคิดไปคิดมานะคะเบิ่งหน้าแม่พิงโลดจ้า <laughs> แม่พิงเลือกบ่ถูกเลยจ้านะคะ มันเลือกไม่ถูกมันไม่บ่ได้ feel นะคะ มันไม่ได้ feel ในการที่เราจะซื้อเสื้อนะคะท่านผู้ชมจ๋าในการซื้อเสื้อผ้าหรือว่าอีหยังนี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋ามันเละเทะบลุมตุ่มเปะไปเบิดค่ะท่านผู้ชมจังใดสรุปแล้วแม่พิงบ่ได้จ้าแม่พิงไม่ได้อะไรเลยจาก Zara ในการลดกระหน่ำ summer sale ของ Zara ในครั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะอยากจะบ่รู้สิบ่มีคำบอกค่ะท่านผู้ชมจ๋าอยากจะได้อะไรจาก Zara นะคะ ไปสักชิ้นสองชิ้นหรือว่าสามชิ้นค่ะท่านผู้ชมจ๋าในช่วงลดราคาเนาะกับบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าจังใดนะคะแม่พิงเซาอีหลีค่ะนะคะเอาว่าเป็นอย่างนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านนี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยนะคะ นี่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 เห็นไหม Lululemon ค่ะท่านผู้ชมจ๋าร้าน Lululemon นะคะ เป็นอีกหนึ่ง item นะคะ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งเอิ่นว่าจังใดนะคะท่านผู้ชมจ๋าเป็นสินค้าของคน Canada ค่ะ ที่ได้รับความนิยมมากมายนะคะ แล้วก็แบรนด์นี้นะคะ เป็น rare item ที่เราจะต้องมีค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> Lululemon บ่ค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เขาเจ้าเอิญอยู่นะคะ นี่แหละค่ะนะคะ ผู้ใดสายออกกำลังกายนะคะท่านผู้ชมจ๋าออกกำลังกายนะคะ ต้องใส่แบรนด์นี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าใส่แล้วนี่ จากเจ้าบ่อยากออกกำลังกาย เจ้าจะต้องออกกำลังกายว่าสั้นท่านผู้ชมนะคะเขาเจ้าว่าจังสั้นค่ะ <laughs> แบรนด์นี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าแบรนด์นี้นะ เมื่อคุณมาอยู่ Canada นะคะ คุณจะต้องซื้อค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะ Lululemon นะคะท่านผู้ชมจ๋าจำไว้เด้อ Lululemon ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เมื่อแม่พิงย่างกรายเข้ามาในร้านแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละค่ะ โอ้ยกะละล้านตาไปเบิดเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะเห็นบ่จ้านี่สีสันนะสีสันแล้วก็สินค้าของข้าเจ้านี่น่าซื้อน่าซื้อค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอเห็นบอน่าซื้อบอแม่พิงบอกแล้วเด้อว่านี่เป็น rare item ที่คุณจะต้องมีนะคะ เมื่อคุณมาอยู่ Canada นะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะนั่นก็คือแบรนด์ของ Lululemon ค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแบรนด์ของ Lululemon ค่ะท่านผู้ชมจ๋าแต่ราคานั้นอยากจะบอกว่า แม่พิงซื้อได้เดือนละโตก็ดีใจแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ราคานี่มันแรงอีหลีค่ะท่านผู้ชมจ๋าราคาของแบรนด์นี้นี่แรงจริงๆนะคะแต่ว่าเมื่อแม่พิงได้สัมผัสแล้วนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของพระเจ้าแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงก็ติดใจค่ะ อยากจะซื้อเลยว่าสั้นท่านผู้ชม <laughs> เป็นจังได นะคะเจ็บอีหลีค่ะในส่วนของราคานะเอาละค่ะแม่พิงก็เข้ามาลองนะคะ เข้ามาลองกางเกงในห้องลองกางเกงค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอนะคะแม่พิงก็นะคะถ่ายบรรยากาศมาให้เบิงจ้า เมื่อแม่พิงได้เข้ามาลองกางเกงในห้องลองกางเกงแล้วนะคะห้องลองเสื้อผ้าห้องลองกางเกงนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> เป็นจังไดคะนี่แหละค่ะ ลูกสาวค่ะท่านผู้ชมจ๋าจะต้องตามคุณแม่ไปเรื่อยๆนะคะ มนุษย์แม่นะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าเอานะคะแล้วและแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าและแล้วแม่พิงก็ได้มาหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นกางเกงนะคะ ถ้าเป็นกางเกงของ Lululemon ค่ะในการออกกำลังกายอ่ะถามว่าแม่พิงออกกำลังกายบอจ้า <laughs> ใส่อยู่บ้านซื่อๆก็พร้อมแล้วแล้วก็ท่านผู้ชมจ๋าเพราะว่าอีหยัง <laughs> ราคามันแรงค่ะท่านผู้ชมจ๋าราคามันแรงแล้วก็ใส่แห้งค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ใส่แห้งแล้วกันพร้อมไปในโตเลยจ้ากินมามาไปเลยจ้าทั้งเดือนนั่นแหละแม่พิงนะคะ สมกับอันนี่แหละจ้าสมกับอยากได้กางเกงบ่บัดที่นี่นะท่านผู้ชมจ๋ากางเกงตัวหนึ่งเกือบจะ3,000กันท่านผู้ชมจ๋าเป็นจังใดนะคะ <laughs> เอาแล้วนะคะ ถ้าใครชอบ rare item นี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าก็อย่าลืมเข้ามาซื้อกันเด้อ ถามว่าลดราคาบอลดราคาค่ะท่านผู้ชมจ๋าไม่ลดราคานะคะ ช่วงนี้ราคาก็ยังเต็มอยู่นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋า โอ้ยเนาะบัดที่นี้นะคะแม่พิงนะคะยางจนหัวฟูนะคะท่านผู้ชมจ้าเป็นจังไดล่ะคะนี่ล่ะค่ะเลือกได้เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมจ้าได้กางเกงออกกำลังกายมาหนึ่งโตค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะเมื่อได้แล้วก็ต้องมาต่อแถวจ่ายเงินละบัดที่นี้นะคะท่านผู้ชมจ้าบรรยากาศกับประมาณนี้แหละค่ะพูลูกสาวข่อยบัดที่นี่ <laughs> นางเรียนยิมนาสติกมาค่ะท่านผู้ชมจ้าอยากโชว์แน่จักหน่อยนะคะเอานะคะในระหว่างรอจ่ายเงินค่ะท่านผู้ชมจ้าเนาะเอานะคะทางฝั่งโซนของคุณผู้ชายนะคะก็มีนะคะท่านผู้ชมจ้านี่แหละค่ะเนาะแม่พิงก็เลยเอารูปเอาภาพมาฝากจ้าในระหว่างยืนรอการจ่ายเงินค่ะท่านผู้ชมจ้าคนกระหลายค่ะท่านผู้ชมโอ้ยจังแมนเนาะเขาจะบ่ได้แจกฟรีเด้อจังแมนพากันมาซื้อหลายคนหลายเต็มร้านจ้าท่านผู้ชมจ้าคนเต็มร้านขนาดว่าได้ลดราคานะคะ <laughs> นะจ๊ะท่านผู้ชมจ้าเนาะเอานะคะโอ้ยนะคะเป็นจังไดละค่ะแม่ปิงก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เบิ้งนี่ละค่ะเป็นจังไดละบัดที่นี่แบรนด์ของ Lululemon ค่ะท่านผู้ชมจ้าย้ำอีกครั้งหนึ่งจ้า <laughs> แพงอีดีจ้าแบรนด์นี่นะคะแบรนด์นี้ราคาแรงมากเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าแต่ก็เจอมาจากไหนนะคะแต่ก็ต้องอยากใส่อยากซื้อค่ะท่านผู้ชมจ๋าอยากใส่ น้ำข้าเจ้าค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอีหยังมันใส่สบายมันเบามันแบบ นะคะขอบอกเลยนะคะว่าแบรนด์นี่ค่ะเสื้อผ้าออกกำลังกายแบรนด์นี่ใส่ดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> แม่ปิ่งก็เลยบอกต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อนะคะเอาแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านะคะอย่าลืมมีนะคะอย่าลืมมีติดตู้ไว้นะคะท่านผู้ชมจ๋าเมื่อมาอยู่ Canada นะคะแล้วก็ประเทศไทยเฮาก็มีแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมจ๋ามีเปิดช็อปขายแล้วเด้อนะคะก็อย่าลืมไปซื้อกันเด้อบัดที่นี้นะคะเอาละค่ะแม่พิงก็ได้เวลาจ่ายเงินจ่ายตังค์แล้วก็สบายใจค่ะท่านผู้ชมจ๋าแล้วแม่พิงกะเนาะบ่รู้ว่าสิว่าจังใดนะคะมีพนักงานท่านหนึ่งค่ะบริการแม่พิงดีดีนะคะแม่พิงก็เลยนะคะถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะเอาละค่ะจ่ายเงินแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงก็หน้าบานมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าหน้าบานแล้วนะคะอยากจะบอกว่าใส่แหงแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ใส่แห้งแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะหน้าบานไส้แห้งออกมาจากร้านค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> บรูสตากรรมเจ้าของเลยนะคะ วันนี้ช็อปไปนะคะท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยอยากจะบอกว่าเจ็บตัวอีดีค่ะเบิดไปเกือบหมื่นค่ะท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยนี่แหละค่ะอันนี้ขนาดช้อปปิ้งแบบเบาๆนะคะท่านผู้ชมจ๋าเบาๆช้อปปิ้งแบบเบาๆนะคะไม่ได้ตั้งตัวมาเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยจ้าเอานะคะได้เวลาหิวน้ำแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงก็เลยอ่ะนะคะเดี๋ยวจะพามาซื้อน้ำตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นชานมค่ะชานมไข่มุกนะคะยี่ห้อนี้นะคะผู้ใดเคยกินอยู่ไทยแน่ค่ะท่านผู้ชมจ๋าใครที่ดูซีรีส์เกาหลีนะคะกับบ่พลาดกับยี่ห้อนี้เลยแม่นบอกค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะเอาละบัดนี้ที่นี่นะคะเมื่อช้อปปิ้งคอแห้งแล้วนะคะเราก็จะมาซื้อชานมไข่มุกจิบไปพลางๆค่ะท่านผู้ชมจ๋า มันบ่ได้พังเลยนะคะ ราคานี่มันอยากจะบอกว่า อันแก้วหนึ่งนี่ประมาณ7จุดกว่าดอลลาร์ Canada ค่ะท่านผู้ชมจ้าอันแก้วขนาดธรรมดา regular นะคะไม่ใช่แก้วไซส์ใหญ่นะท่านผู้ชมจ้า regular นะ7ดอลลาร์ Canada ค่ะท่านผู้ชมเอ้ยแพงอยู่เด้เนาะเว้าไปเว้ามาก็ได้นะคะท่านผู้ชมจ้าแต่กะอยากกินค่ะท่านผู้ชมจ้านานๆเทื่อนะคะนานๆเทื่อนานๆมื้อสิได้กินนะคะชานมไข่มุกจ้าคิดฮอดจ้าคิดฮอดบ้านเฮานะคะ แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลีมากเกินไปค่ะท่านผู้ชมจ้า <laughs> ก็เลยแทรกซึมนะคะ เอาละค่ะ มาเบิงกันค่ะ บัดที่นี้นะแม่พิงก็ได้มาซื้อชานมไข่มุกกันแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าอันร้านชานมไข่มุกอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ตอนจ่ายเงินนะคะแม่พิงอยากจะบอกว่าอันราคาจ่ายเงินแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าพอเฮากดอันเฮาจ่ายเงินเนาะเขาเจ้าก็มีถามได้ว่าอันอยู่ในเครื่องนั่นแหละจ้าว่าอันให้ทิปบอนะคะ หรือว่าไม่ให้ทิปนะคะจะให้ทิปหรือว่าไม่ให้ทิปนะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> คิดว่าจังไดนะคะท่านผู้ชมแม่พิงกะกดอันบ่ให้ทิปค่ะท่านผู้ชมจ๋าแต่ว่าอยากจะบอกว่าอันสีหน้าของพนักงานค่ะ <laughs> เขาเจ้าก็บ่ enjoy นะแม่พิงมาซื้อน้ำแก้วเดียวก็สิให้ทิปเลยบ่นะคะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงก็เลยมาเล่าให้ฟังจ้า <laughs> นะคะ เอานะผู้ใดอยากให้ทิปก็ให้ไปนะจ๊ะแต่ว่าแม่พิงไม่ได้ให้ทิปพนักงานนะคะ ในครั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะแม่พิงก็ไม่รู้ว่าสิว่าจังไดค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เลยอันกดปฏิเสธไม่ได้ให้ทิปน้องเข้าไปนะคะเนาะเอานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ยืนรอนะคะหลังจากนั้นเราก็ยืนรอชานมไข่มุกนะคะ ด้วยความที่ระทึกนะคะระทึกใจฮะเพราะว่าอีหยัง <laughs> แม่พิงได้ซื้อชานมไข่มุกกินเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกที่แม่พิงอยู่ใน Canada นี่แหละค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> เพราะว่าอีหยังกินหลายครั้งบ่ได้จ้าเพราะว่าราคามันแพงนะคะท่านผู้ชมจ๋า ราคาแพงอีหลีค่ะแพงกว่าบ้านเฮานะคะท่านผู้ชมจ๋าแม่พิงก็เลยนี่แหละค่ะถ่ายภาพเก็บบรรยากาศมาให้เบิงจ้าเนาะเป็นจังซี่ละค่ะนะคะ ร้านชานมไข่มุกใน Canada จ้านะคะ นี่แหละค่ะนะคะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อบัดที่นี้นะคะแม่พิงก็ได้พาไปดูบรรยากาศนะคะ ในการช้อปปิ้งนะคะ ในการลดกระหน่ำ summer sale ของห้าง Upper Canada Mall ในครั้งนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะคะ ทั่วทั้ง Canada ค่ะ สินค้าเข้าเจ้ากะลดกระหน่ำ summer sale นะคะ ผู้ใดมาเที่ยว Canada ก็อย่าลืมซื้อนะคะ อย่าลืมช้อปปิ้งกันเด้อนะคะ บอกประชาสัมพันธ์กันไว้ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> นะคะว่าช่วงนี้นะเข้าเจ้าอันลดราคาแบรนด์ต่างๆอีหลีนะคะท่านผู้ชมจ๋ายกเว้นแบรนด์ของ Lululemon นะคะ <laughs> หยอกๆค่ะท่านผู้ชมจ๋านะคะเอานั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าผู้ใดเข้ามาเบิงคลิปของแม่พิงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงกันในเด้อจ้าเด้อนะคะ ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์หรือว่า Comments เป็นกำลังใจให้แม่พิงใต้คลิปแม่พิงได้นะคะท่านผู้ชมจ๋าแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แม่พิงมาโดยตลอดเนาะท่านผู้ชมเนาะขออันให้ช่องแม่พิงได้เติบโตต่อไปกันเรื่อยๆนะคะ ให้ถึงอัน1,000 Subscribe กันในเด้อจ้า นะคะไม่รู้สิว่าจังใดนะคะ ให้ช่องแม่พิงได้เติบโตต่อไปกันเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋าตอนนี้แม่พิงใส่แหงแล้วค่ะเนาะอ่ะนะคะ สุดท้ายท้ายสุดอีหลีค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อท่านผู้ชมเด้ออย่าลืมติดตามแม่พิงกันต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ